มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ทรูมูฟ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรโมชั่นตัวนี้ย้ำว่าเป็นตัวเน็ตลด speed ลดความเร็วนะครับเป็นตัวเน็ตจำกัดลด speed ลดความเร็วถามว่าเราดูยังไงครับว่าเป็นตัวเน็ตลด speed ลดความเร็วก็คือมีคำว่า GB เข้ามากำกับตรงนี้นะครับมี GB เข้ามากำกับมี GB เข้ามากำกับครับถ้ามี GB เข้ามากำกับอันนี้คือลด speed ลดความเร็วแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นไหนก็ตามราคาไหนก็ตามนะครับต่อให้บอกความเร็วเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีคำว่า GB เข้ามากำกับเนี่ยลดความเร็วลด speed แน่นอนนะครับเน็ตจำกัดครับผมโปรโมชั่นตัวนี้อัปเดตใหม่นะครับวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 สามารถที่จะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 5 มกราคม 2567 นะครับถือว่าเป็นการอัปเดตโปรโมชั่นไปในตัวของ ทรูมูฟ นะครับ <laughs> ไม่ใช่ ทรูมูฟ ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น ทรู ธรรมดาแล้วครับ ทรู ระบบเติมเงินนะครับสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมของ ทรู ในระบบเติมเงินครับตัวนี้ได้สมัครได้ทุกเบอร์นะครับดูตามสื่อตามป้ายเลยครับว่าสมัครได้ทุกเบอร์นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตัวลด speed ลดความเร็วนะครับคุณผู้ชมครับผมอธิบายชัดๆนะครับว่าลด speed ลดความเร็วนะครับไม่ว่าจะความเร็วเท่าไหร่ก็ตามเมื่อมีคำว่า GB เข้ามากำกับนั่นหมายความว่าลด speed ลดความเร็วครับเมื่อครบตามจำนวนนี้เน็ตก็จะหมุนแล้วครับถึงแม้ว่ามันยังไม่มีอายุครบ30วันก็ตามนะครับ เรามาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวแรกกันก่อนครับตัวนี้เปิดตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับราคา399บาทนี่รวมภาษีแล้วครับนะครับ399บาทรวมภาษีแล้วครับถามว่าทำไมเขาถึงตั้ง399ทำไมเขาไม่ตั้ง400ถ้าการตั้งตัวเลขราคาที่ลงท้ายด้วย99หรือลงท้ายด้วย9มันจะมีความรู้สึกว่าราคามันจะถูกกว่าตัวเต็มครับ ถ้าใส่ราคา400มันจะดูแพงครับแต่ถ้าใส่ว่า399โอ้มันยัง399อยู่นะมันถูกลงมานะ มันดูถูกลงมานะครับนี่คือเทคนิคในการใส่ข้อความราคาครับ นะครับมันจะทำให้ดูถูกลงครับถึงแม้ว่ามันถูกลงมา1บาทก็ตามเถอะแต่มันดูถูกลงครับ399กับ400 300กับ400มันต่างกันนะครับเวลาการดูอารมณ์ในการดูมันต่างกันครับ399กับ400มันต่างกันครับอารมณ์มันต่างกันนะครับ เขาก็เลยตั้งเป็น399บาทนะครับ อายุการใช้งาน30วันนะครับฝากถึงคนที่ทำสื่อตรงนี้แก้ไขหน่อยครับเป็นอายุ30วันครับ นะครับอายุ30วันครับไม่ใช่30วันล้วนๆต้วนๆมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวประชาชนก็เข้าใจผิดอีกครับว่าใช้ได้นาน30วันครับฝากนิดนึงครับ และใส่เพิ่มเติมก็ว่าลด speed นะครับลด speed ลดความเร็วใส่เพิ่มเข้าไปจบๆเลยครับอย่าใส่บั๊กเล็กๆไว้ด้านล่างนะครับอย่าใส่บั๊กเล็กๆไว้ด้านล่างประชาชนเขาไม่ค่อยอ่านตัวเล็กๆครับ เขาอ่านตัวโตๆครับประชาชนนะครับฝากสื่อทุกสื่อเลยครับ ฝากสื่อทุกสื่อฝากค่ายทุกค่ายมือถือครับทำสื่อใส่รายละเอียดตัวโตๆเลยครับลด speed ลดความเร็วเอาไว้ชัดๆเลยครับ นะครับอันนี้คือสมัครได้ทุกเบอร์นะครับมาว่าถึงเรื่องโปรโมชั่นกันต่อครับ399 บาทนี้เขาบอกว่าแถมคูปอง900 บาทนะครับก็คูปองนี้ต้องไปดูตรงไหนล่ะทีนี้น่าจะอยู่ในแอปของ True ID นะครับหรือ True iService อะไรเงี้ยนะครับต้องไปดูกันอีกทีนึง ราคา399 บาทนาน30 วันรวมภาษีแล้วครับกดดอกจัน900ดอกจัน7565ดอกจัน176310สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ นะครับโปรโมชั่นตอนนี้เขาบอกว่าเป็นเน็ต 5G แรงเต็มสปีดนั่นหมายความว่าในพื้นที่นั้นวิ่งอยู่กี่เมกก็ได้ครับเต็มสปีดคือกี่เมกก็ได้แต่มันจำกัดแค่100 GB เท่านั้นเองครับ จำกัดแค่100 GB เท่านั้นเองครับเต็มสปีดอาจจะวิ่งอยู่20 เมก50 เมก100 เมกก็แล้วแต่ในพื้นที่นั้นว่ามันสามารถที่จะรับสูงสุดได้กี่เมกนะครับแต่มันจำกัดแค่100 GB ยิ่งความเร็วสูงสูงเน็ตจะกินเยอะครับ เน็ตจะหมดไวครับความเร็วสูงสูง นะครับเน็ตหมดไวครับความเร็วสูงสูงนะครับแล้วก็แถมฟรีประกันชีวิตอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดนะครับต้องสอบถามดูรายละเอียดดูรายละเอียดในบั๊กด้านล่างครับว่าประกันชีวิตคืออะไรยังไงนะครับเงื่อนไขเป็นยังไงของการแถมฟรีประกันชีวิตต้องเอาประกันตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับต้องไปดูในรายละเอียดในบั๊กด้านล่างครับตัวเล็กๆครับตัวเล็กๆครับ แล้วก็แถมฟรีคูปองเงินสดนะครับคูปองเงินสดก็คือ900 บาทนั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าวิธีการรับยังไงรับทีเดียว900หรือรับเป็นงวดงวดต้องไปดูรายละเอียดของเขานะครับผมไม่เน้นในส่วนนั้นครับผมมาเน้นในส่วนเน็ตนะครับเน็ตตัวนี้ก็คือว่าเต็มสปีดครับแล้วแต่ว่าพื้นที่นั้นได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ครับแต่เน็ตจำกัดแค่100 GB เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีโทรฟรีครับตัวนี้399 บาทนะครับอายุการใช้งาน30 วันถ้าเล่นหมด100 GB ก่อนก็คือว่าจบกันแล้วครับค่อยสมัครใหม่ครับ นะครับ จบแล้วครับ ต่อมาครับตัวหนึ่งนะครับตัวเดิมครับตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมโปรโมชั่นเดิมก็คือ300 บาทอายุการใช้งาน30 วันตอนนี้เป็นเน็ตแบบจำกัด เต็มสปีดอีก20 GB แล้วก็15 เมกอีก60 GB รวมกันทั้งหมดแล้วก็คือ80 GB นะครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายครับแล้วก็แถมฟรีประกันชีวิตอันนี้ต้องไปดูกันอีกทีนึงครับไม่ต้องสนใจก็ได้ครับประกันชีวิตนะครับ <laughs> เอามาดูตัวที่เน็ตนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน7497ดอกจัน176310 66สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ สำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ราคา250 บาทครับ เอาแบบชาวบ้านนะครับตัวนี้แถมเน็ตเต็มสปีดที่10 GB ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเล่นที่15 เมกอีก45 GB เมื่อครบทั้งหมดนี้แล้วก็เน็ตหมุนแล้วครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยเหมือนกันครับโทรฟรีทุกเครือข่ายก็เหมือนเดิมครับครั้งละไม่เกิน15 นาทีครับวางโทรวางโทรวางโทรสำหรับการโทรฟรีนะครับ แล้วก็กดรหัสดอกจัน900ดอกจัน2503ดอกจัน1763 1066สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อไปอีกอันนึงนะครับราคา200 บาท อายุการใช้งาน 30 วันครับหมดก่อนก็คือจบกันไปครับความเร็ว 15 เมก 30 GB แค่นั้นเองครับจบครบ 30 GB นี้แล้วก็หมุนแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอายุครบมันยังไม่ครบ 30 วันก็ตามแต่นะครับกดดอกจัน900ครับดอกจัน1 2 1523ดอกจัน17631066สี่เหลี่ยมและโทรออกครับตัวโปรโมชั่นตัวนี้ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับถ้าคนที่จะเอามาใช้โทรอย่างเดียวราคา200 บาทนี่คุ้มที่สุดเลยครับโทรให้หูดับดับไม่กันไปเลยครับเอาให้หูหลุดกันไปข้างหนึ่งเลยครับในการโทรนะครับครั้งละ15 นาที15 นาทีนะครับ15 นาทีวาง15 นาทีวางครับต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับราคา150 บาทอายุการใช้งานนาน30 วันแบ่งเป็น2ความเร็วครับ2เมกเนี่ยแถมโทรฟรี True กับ DTAC นะครับ2เมกแถมโทรฟรี True กับ DTAC ได้เน็ตแค่ 15 GB แค่นั้นเองครับ นะครับราคา150 บาทครับกดดอกจัน900ดอกจัน1562ดอกจัน17631066สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ4เมกนะครับ15 GB ไม่มีโทรฟรีครับตัวนี้4เมก15 GB ไม่มีโทรฟรีกดดอกจัน900ดอกจัน1522ดอกจัน17631066สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขานะครับ Facebook Fanpage ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลครับแล้วไปหาที่เป็นของสาขามะนังนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนังธรรมดาหรือมะนัง074ติดต่อได้หมดเลยหรือสาขาอื่นๆก็ติดต่อได้หมดเลยเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นการโทรศัพท์ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0826499917 และ ID Line sarawutcomputer ของการติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ทรูมูฟ โปรโมชั่นตัวนี้สามารถที่จะเปิดเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ 5 มกราคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมจะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ และเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ